สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันเช่นเดิมนะครับ กับผม AdminPong เองที่ก็จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ มาแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นะครับ ที่มีความน่าซื้อที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Acer Predator นะครับ หรือว่า Acer Predator ก็ได้นะครับ Helios 16 ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กตัวท็อปสุดของทาง Acer ในตอนนี้ที่พร้อมขายในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว ได้สเปคเป็นตัว Core i เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ HX นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนตัว Core i9 หนึ่งสามเก้าศูนย์ HX ซึ่งเราก็ต้องเลือกกันดูนะครับ การ์ดจอมีใบเดียวเบอร์เดียวก็คือเป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ จอสวยมาก ๆ นะครับ จากการที่เป็น Quad HD Plus Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน มีเรื่องของตัวค่าขอบเขตสีนะครับ S อ่ะ P ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ใช้งานสไตล์ Gamer Creator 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 Gamer ก็แล้วแต่นะครับ ราคาสมศักดิ์ศรีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัว Core ไอ เจ็ด ส่วนตัว Core ไอ เก้า นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนสเปคอื่นๆ เหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ดจอนะครับ GeForce RTX สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ที จี พี หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า Storage เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี Gen สี่ หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอ สิบหก นิ้วเหมือนกันหมดนะครับ Quad HD สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ Windows สิบเอ็ด Home ประกัน สาม ปีนะครับ ผมพาไปดูหน้าราคาอย่างร้าน เจ ไอ บี กันก่อนดีกว่า ว่าตอนนี้ซื้อเลยมีขายนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน สำหรับคนที่อยากได้อยากโดนโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ Premium High End แล้วก็เป็นแบรนด์ Acer อย่างรุ่น Predator Helios 16 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการต่อยอดมาจากตัว Helios สามร้อย รุ่นปีก่อน แต่ปีก่อนเนี่ยมันก็เป็น Form Factor เก่า เป็นแบบ สิบห้าจุดหก นิ้ว ratio เป็น สิบหกต่อเก้า แต่ว่าตัวใหม่มาหน้าตาก็ใหม่ ดีไซน์ก็ใหม่ ratio ก็ใหม่นะครับ สเปคก็ใหม่ ก็ดูดีแล้วก็ลงตัว จะว่าไปก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming gaming สำหรับผมอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมชอบนะ คือผมไปจับตัวจริงมาแล้ว ผมได้ทำวิดีโอ hands on preview ไว้แล้วเบื้องต้นว่า เฮ้ย ตัวจริงอะ material อะ หรือว่าฟีเจอร์ไฟ อาร์ จี บี อะ ตัว Pulsar Lighting เนี่ยมันสวยแค่ไหน สวยดูดีนะครับ น้ำหนัก สองจุดหก กิโลกรัม หนักไหม ก็ถือว่าหนักสำหรับโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบหก นิ้ว แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้ และรับได้นะครับ เอ๊ะ มีลูกเล่นเหรอ เปลี่ยนได้เหรอ เหมือนจะเปลี่ยนไอ้ตรงกรอบข้างหลังนี้ได้ด้วยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย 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 เขาเลยมีให้บันเดิลมา เอา อ่า ตัวอะแดปเตอร์ของเขานะครับ อืม ตัวกล่อง เอ้ย กล่องแบบใหม่นะ เรียกว่าทางร้าน เจ บี ค่อนข้างถ่ายละเอียดเลยทีเดียว นี่คือราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาปกติไม่รวมพวกส่วนลดนะ บอกก่อน อีกสเปคหนึ่งต่างกันแค่ตัว ซี พี ยู เลยก็เป็น Core ไอ เก้า นะครับ มี Core Thread มี Clock Clock เยอะกว่า ราคา แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือต่างกันประมาณ ห้าพัน บาท เนาะ ถ้าเราซื้อ Core ไอ เจ็ด เราจะข้องใจหรือเปล่าวะ ใจผมอะนะ ผมว่าสำหรับผมนะ Core ไอ เก้า การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ผมโอเค ราคาเนี้ย โอเค โอเค แต่ไอ้ Core ไอ เจ็ด เนี่ย ถ้ามันแบบ อันนี้ผม ผม ผมแบบพูดเขาว่าข้อข้างตัวเองเนาะ ถ้าเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ แล้วมันได้การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ในราคาที่แบบ สัก หกหมื่น ต้นๆน่ะ ไม่ ขอ ขอ ขออภัย หกหมื่น ปลายๆ หกหมื่นเก้า อ่ะ เออ ผมว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าด้วยตัวแกร็บราคาเนี่ย ห้าพัน บาท Core ไอ เจ็ด กับ Core ไอ เก้า อ่ะ ถ้าถามผมอ่ะ เฮ้ย มึง มึงมาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะ จัดไป อีก ห้าพัน บาท ใช่ไหม เออ จบจบไป สมมุติผ่อนชำระ สมมุติผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะครับ จ่ายเพิ่มเดือนละ ห้าร้อย บาท เท่านั้นเอง อืม แต่ก็นะ อันนี้เป็นในความคิดเห็นของผมนะครับ เพื่อนๆเห็นต่างอย่างไรก็บอกกันได้เหมือนเดิม โอเค มาดูที่ตัวหน้าฟีเจอร์หลักๆเขาดีกว่านะครับ แน่นอนก็เป็นโน้ตบุ๊กที่สาย Gaming e-Sport นะครับ ตัว Predator เองก็ถือว่าเป็น sub-brand เป็นซีรีส์ที่ทาง Acer เนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือมานาน ทำตลาดมาหลายปีและในการสร้างสรรค์คำว่า Predator นะครับ ไม่รู้ว่ามันไปมีผลอะไรกับเอ่อ Alienware อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เข้าใจว่ามันความหมายมันคือดีอยู่แล้วแหละ ก็คือเป็นนักล่านะครับ เราจะพัฒนาตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องเป็นนักล่านะครับและก็แน่นอนว่า Notebook Gaming ในซีรีส์นี้ก็เน้นความดุดันก็สมชื่อเขาดี ส่วน Helios ก็จะเป็นชื่อเทพของเขา Helios จะเป็นซีรีส์ที่เน้นความเป็น gaming แบบจัดเต็ม โดยที่ไม่ได้ต้องสนใจว่าเครื่องต้องบาง เครื่องต้องหนา เครื่องต้องบางแค่ไหน หรือว่าเครื่องต้องเบาแค่ไหน แต่ถ้าเป็น Titan Titan เองก็จะมีความเป็นบางเบามากกว่า หรือว่ามีความเป็นพิเศษมากกว่า แต่ Helios เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เน้นความแรงเป็นหลักเลย แล้วก็ Helios เนี่ยจริงๆแล้วจะมีทั้งตัว Sizing สิบหก นิ้ว และ สิบแปด นิ้วนะครับ แน่นอนมีพร้อมฟีเจอร์มากมาย Windows สิบเอ็ด ซี พี ยู การ์ดจอ ซี พี ยู เป็นตัว Core ไอ เก้า การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับ มี Advanced Optimus ระบบเสียงเป็น ดี ที เอส เอ็กซ์ จำลองเสียงสามมิติได้ ตัวสเปคเอง อันนี้ผมบอกก่อนเขา reference มาจากเมืองนอก มันก็เลยจะมีการ์ดจอตัวท็อปสุดเนี่ยเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ แต่ในไทยเนี่ยเขาจัดสเปคมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แต่เมืองนอกจะมีถึง สี่ศูนย์แปดศูนย์ แหละ และตัว แรม เองก็จะเป็นแบบ สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งในไทยผมเช็คก่อน ในไทย ก็ผมคิดว่าน่าจะใช่ ก็น่าจะเป็น ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์เหมือนกัน ก็คือมันก็จะไปกว่า ไปไกลกว่าตัว สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์อีก อืมการ์ดจอแน่นอนนะครับ ตัว NVIDIA เอ ดี เอ นะครับ Reference ก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ล่าสุดที่มี ดี แอล เอส สาม ในการทำงานในการประมวลผล ทรี ดี ทุกอย่าง มี เอ ไอ เข้ามาช่วย จากการทดสอบใช้งานจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนก็ตามที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เนี่ย โอ้ ของเขาดีจริงนะครับ ถ้าใครงบถึงเงินถึง จัดไปไม่ต้องสงสัยนะครับ แต่ว่าตัวจอเนี่ย อ่านิดหนึ่งตัวจอ อันนี้ก็จะเป็นเขา reference มาจากเมืองนอกแหละ เมืองนอกเนี่ยมันจะมีถึงตัวที่เป็นสเปคจอ mini แอล อี ดี นะครับ local dimming หนึ่งพัน โซน ความสว่างก็ประมาณ หนึ่งพัน nits ดี ซี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่เมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นแบบ Light ปกติก็คือเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรผมว่าเข้าใจได้ ถ้ามาเป็น mini แอล อี ดี เนี่ย ราคาก็อาจจะทะยานไปมากกว่านี้นะครับ เรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ ก็จะเป็นแบบใหม่แบบสับนะครับ AeroBlade ทรี ดี Gen ห้า แล้วนะครับ มาพร้อมกับ Heat ปง Heat Pipe จัดเต็มเลย มีเรื่องของใช้ Liquid Metal นะครับ โลหะเหลวในการช่วยนำพาความร้อนส่งตัว ซี พี ยู มีพัดลมแบบพิเศษแบบหยักนะครับ ทำให้สามารถรีดเค้นลมเย็นและก็เป่าลมร้อนออกไปได้ได้ดี แต่เสียงจะดังกระหึ่มแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวรอทดสอบกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเงียบกว่ารุ่นก่อนหน้านั้นไหมนะครับ แล้วก็ช่วยลดความร้อนได้ดีแค่ไหน เออ เสถียรแค่ไหน ผมว่าความร้อนที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะสูงกว่าเดิมหน่อย แต่มันก็ควรจะเสถียรนะครับ อืม คือผมไม่ให้หวังหรอกว่า โอ้ โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่จะต้องใช้ ใช้ความร้อนที่มันต่ำกว่าประมาณ เก้าสิบ ยากมากที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าเขารู้ไงว่า ถ้าจริงๆการลดอุณหภูมิไม่ยากเลย ก็คือลดความเร็วลงมา แต่เขาเลือกที่จะเค้นมันออกไปนะครับ ใช้คำนี้ เค้นทั้งตัว ซี พี ยู ตัวการ์ดจอเมื่อความแรงถูกไหม ฉะนั้นความร้อนมันก็ต้องต่อต่อเนื่องตามมา แต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติแล้วรับได้ ไม่ได้มีผลอันตรายต่อตัวเครื่องและตัวเรา และตัวเครื่องเองก็ยังทำงานได้อย่างเสถียรภาพอยู่นะครับ โครงสร้างภายในเป็นแบบรังผึ้งด้วยเนาะ อันนี้แอบโชว์นิดนึง คีย์บอร์ดนะครับ เป็น mini แอล อี ดี ก็คือเป็น per key อาร์ จี บี แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแบบไฟ แอล อี ดี แบบเป็นแถบๆ แต่ว่าแต่ละปุ่มเนี่ยจะมีเป็น mini แอล อี ดี เป็นของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าตั้งแต่รุ่นก่อนและช่วยเลยเรื่องของการที่แสดงไฟ อาร์ จี บี ได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ และเป็นโน้ตบุ๊ก gaming หน้าจอ สิบหก นิ้วที่มี numpad มาให้ แล้วก็เห็นว่า layout ที่วางเอาไว้เนี่ย คือ full size ปุ่มทิศทางใหญ่นะครับ ปุ่ม numpad ตัวเลขใหญ่ เห็นไหม เพราะว่าเขาใช้พื้นที่ด้านข้างค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกว่าชิดขอบและสำหรับปุ่มคีย์บอร์ด ปุ่ม power เป็นส่วนหนึ่งของชุดคีย์บอร์ดนะครับ แต่ว่าปุ่มนี้คือปุ่ม เทอร์โบ เออ ส่วนตัวผมชอบนะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเราจะปรับโหมดการใช้งาน เราอาจจะต้องกดคีย์ลัดบางอย่างนะครับ เวลาเปลี่ยนจากโหมดนั้นโหมดนี้โหมดนู้น แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ต้อง ไม่ว่าคุณจะใช้งานอะไรอยู่ก็ตาม เมื่อคุณเสียบอะแดปเตอร์และกดปุ่มเทอร์โบ มันจะเป็นโหมดเทอร์โบให้เลย โหมดเทอร์โบคืออะไร overclock ให้นะครับ เร่งรอบทุกอย่างให้พัดลมเต็มที่ทั้งหมดเลย เอาว่าเค้นที่สุดเท่าที่มันจะแรงได้แล้วว่าเถอะนะครับ อ่า เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กในทุกปุ่มกดนะครับ มีปุ่มเทอร์โบ มีปุ่ม Predator Sense เรียกแอป อ่า Utility เขาได้นะครับ ปรับแต่งด้วยตัว Predator Sense เวอร์ชันใหม่นะครับ เรื่องของตัวความแรงในการปรับหรือว่าโหมดต่างๆ Pulsar Lighting Lightning ด้วย Lighting สิ Pulsar Lighting ตรงไฟ อาร์ จี บี Keyboard หรือว่าไฟ อาร์ จี บี ที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ มีอยู่ สี่ โหมดด้วยกันในการใช้งาน Quiet Balance Performance แล้วก็ Turbo อ่า นอกจากนี้ยังมีตัว Balance แล้วก็ Eco เมื่อใช้แบตเตอรี่ด้วยเออปุ่มโหมดนะครับ ปรับรอบพัดลมก็มีมาให้เหมือนกันแบบนี้ มี Auto Max หรือว่า Manual ที่เราปรับรอบเองเลย ถ้าคิดว่ามันดังไปสมมุตินะ เราก็ปรับรอบพัดลมลงมาหน่อยนะครับ อันนี้คือปุ่มเทอร์โบ ปุ่มโหมดของเขาแหละ แล้วก็ปรับ Pulsar Lighting ของเขา มีโหมดก็มีหรือว่าปรับแบบ Area ก็มี Manual ก็ได้นะครับ การเชื่อมต่ออันนี้ถือว่าให้มามากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ก็คือเรื่องของ Intel Cooler นะครับ ทั้งตัวอินเทอร์เน็ตก็คือสายแลนแล้วก็ตัว Wi-Fi Wi-Fi ก็เป็น หก อี ด้วย ก็คือเป็นทั้งตัวอินเทอร์เน็ตเวอร์ชันใหม่ แล้วก็ Wi-Fi เวอร์ชันใหม่ เรียกว่าถ้าใคร concern เกี่ยวกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในแง่ของการใช้งานเล่นเกมออนไลน์ ผมว่าการที่มี Cooler ก็ดีกว่านะครับ เราสามารถปรับ priority ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ทั้งในการเล่นเกม หรือว่าในการทำงานก็ตามที พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็ถือว่าครบครันเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว ยู เอส บี Type A สาม ช่องนะครับ มี Thunderbolt สี่ สอง ช่อง มี LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง มีช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับ แต่ว่าแต่ว่าผมก็แอบเสียดายอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าให้มาเป็น Micro เอส ดี Card Reader นะครับ ถ้าให้มาเป็น เอส ดี Card ก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ที่เหลือผมว่าก็ถือว่า perfect แล้วแหละนะครับ นี่ Micro เอส ดี Card นะครับ คือส่วนมาก Creator เขาใช้ เอส ดี Card กันเลยไง ไม่ใช่ Micro โดยรวมก็ประมาณนี้ ผมกลับพามาดูในส่วนของตัวหน้า Acer Store กันดีกว่า ที่เขาก็มีขายเหมือนกันนะครับ ซื้อช่วงนี้ราคาตัว เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็จะมีของแถมให้เป็นชุด Predator Helios สามร้อย เซตนะครับ แน่นอนก็เหมือนกับหยิบจากรุ่นก่อนหน้านั้นมาแถมให้ พวก หูฟังเมาส์แผ่นรองเมาส์นะครับ มูลค่ารวม สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษเฉพาะ Acer Store เท่านั้น แล้วก็รับไปเลยเสื้อยืด eSport นะครับ Acer X Intel เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถ ซื้อได้หรอ ซื้อเพิ่มเติมได้อีกนะครับ เอ๊ะแต่มีแถมนี่หว่า ซื้อทำไม มันแอดมาอยู่แล้วนะครับ เซฟไปเลย อ๋อ มันให้เราดูว่าเราเรา มันแถมไปมันมูลค่าเท่าไหร่ รุ่นอะไรยังไงนะครับ อืม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว สเปคอื่นๆ อ่า Core ไอ เจ็ด นะเนาะ อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ แรมให้ติดเครื่องมาเลยก็คือเป็นแบบ สิบหก กิกะไบต์ สองตัว เอส โอ ดี RAM เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ให้มาเลย แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะมีสล็อตว่างอยู่อีกหนึ่งช่องไว้อัปเกรดเพิ่มเติมได้ทันทีนะครับ หน้าจอ สิบหก นิ้ว สี่สิบจุดหก เซนติเมตรนะครับ เป็น พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่บอกไปแล้ว ความสว่าง ห้าร้อย นิต ผมว่าก็โคตรจะดีแล้วแหละสำหรับตัวหน้าจอนะครับ ตัวการ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ ที จี พี ที่ผมทำการทำการบ้านมานะครับ เสียงก็เป็นเอา ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra นะครับ จำลองเสียงสามมิติได้ Wi-Fi Killer นะครับ LAN Killer Bluetooth ห้าจุดสอง พอร์ตเชื่อมต่อ แบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์อาว ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าจะใช้งานจริงได้ได้นานแค่ไหนต้องรอดูกัน แต่ก็คิดว่าน่าจะหลายชั่วโมงในแง่ของการเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ สีสันตัวเครื่องชื่อว่า Abyssal Black Abyssal Black ก็คือดำลึกอ่ะ ดำอย่างลึกเลยนะครับ ดำสนิทอ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชื่อเท่ดี น้ำหนัก สองจุดหก กิโลกรัม ก็ถือว่ามีมวลประมาณหนึ่ง เข้าใจได้เพราะว่าสเปคมันแรงนะครับ ประกัน สาม ปีนะครับ On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน สบายใจหายห่วงเรื่องของบริการหลังการขายของ Acer Predator Helios สิบหก ตัวนี้นะครับ ปิดท้ายที่ตัววิดีโอหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมาสรุปคุณคุยกันอีกนิดหนึ่ง อ๋อ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันจะสามารถเปลี่ยนไอ้ตรงข้างหลังได้นะครับ ตรงช่องความร้อน เท่ๆดีนะครับ มีมาให้ติดเครื่องหนึ่งตัว แล้วก็เปลี่ยนได้อีกหนึ่งตัวด้วยกัน อ๋อ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับ Acer Helios Acer Predator Helios 16 นะครับ แล้วก็อนาคตก็อาจจะมี สิบแปด มาเติมสำหรับคนที่ต้องการจอใหญ่แล้วก็สเปคการ์ดจอที่มันสูงกว่านั้น ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะเก็บตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยไว้บน Helios สิบแปด นะครับ อืมอืมอืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันในตลาดสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊ก gaming ที่เน้นแรงที่สุดนะครับ ดีที่สุดในทุกๆมิติ อาจจะมีแค่เรื่องของน้ำหนักอาจจะมากหน่อย แบตเตอรี่ก็อาจจะใช้งานได้น้อยหน่อย เพราะว่ามันเป็นเน้น performance เป็นหลักนะครับ คู่เทียบก็แน่นอนประมาณพวก ASUS อาร์ โอ จี Strix Scar สิบหก อ่ะ เนี่ย เป็นคู่เทียบกันได้นะครับ Lenovo Legion Pro ห้า ไอ อ่า นะครับ ที่เป็นหน้าจอ สิบหก เหมือนกัน เอช พี ก็น่าจะเป็นตัว Omen สิบหก ที่ตอนนี้ยังไม่มีมานะครับ สิบหก นะครับ เอ็ม เอส ไอ ก็จะเป็นพวก เอ่อ Pulse นะครับ Pulse สิบห้า สิบเจ็ด อืม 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 ที่มันแบบมีสเปคหรือว่าอะไรใกล้เคียงกัน เออ หรือว่าเป็น เป็น เป็น จี พี นะครับ เอ็ม เอส ไอ จี พี Vector จี พี มากกว่า เออ โอเค นะครับ สำหรับในวิดีโอนี้ Acer Predator Helios 16 นะครับ สเปค เนี่ย ไอ เจ็ด ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย คิดว่าอนาคตเดี๋ยวผมคงจะได้มารีวิวจากทาง Acer นะครับ ไว้ไงเดี๋ยวจะมาทำรีวิวตัวเต็ม หรือว่ามาไลฟ์ชวนคุยอีกทีนึงแล้วกัน เมื่อได้ทดสอบใช้งานจริงกันแล้วนะครับ แต่รวมก็ถือว่าน่าสนใจ แม้ว่าราคาอาจจะสูงหน่อย แต่ผมก็คิดว่าถ้าใครเป็นแฟน Acer ก็น่าจัดนะครับ เรียกว่าก็เป็นตัวท็อปกว่าพวก Nitro สิบหก เนาะสำหรับในวันนี้วิดีโอวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆและสวัสดีนะครับ